ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังทำการฉีดนะครับแปดแปดแปดนะครับ กับอ่าขั้วเหนียวแล้วก็บวกแปดลงไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าลูกเราจะใหญ่โตขนาดไหนนะครับณวันนี้นะครับวันที่อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ อ่า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับเราฉีดนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับลูกว่าเป็นขนาดนี้อยู่นะครับนี่นี่เราฉีดกันอยู่นี่เราฉีดกันอยู่เนี่ย เราก็ใส่อ่าคู่เหนียวแปดแปดแปดแล้วก็บวกแปดลงไปนะครับนี่เดี๋ยวดูลูกนะครับว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เราจะมาดูกันนะครับว่าความใหญ่ความโตนั้นขนาดไหนนะครับนี่ถึงบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเราดูอยู่นะครับว่า ของมันจริงก็คือจริงถ้าเราบวกแปดแปดแปดไปด้วยเนี่ยลูกมันจะใหญ่เร็วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าใหญ่เร็วขนาดไหนเดี๋ยวเราจะจี้กันดูว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะลูกขนาดไหนเดี๋ยวเราจะเอาสักกิ่งนึงเป็นหลักนะครับว่ากิ่งไหนกิ่งไหนตอนนี้เราสามารถบวกตอนนี้ดอกกำลังบานด้วยนะครับแต่ดอกบานเนี่ยบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยว่า แป๊บเดียวเองครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันน่ะคุณก็ได้เก็บเกี่ยวนี่เราดูดูบริเวณครับนี่ไร่อีเน่านะครับเราฉีดกันหมดอันนี้สงเห็นไหมครับ ต้นตาลตะวันอันนี้สงเนี่ยมันก็ใหญ่โตโมโหลาน นะครับนี่นี่ครับนี่นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูนี่เราเราฉีดกันเข้ามาดูกันนี่นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวดูกันนะครับณตอนนี้เนี่ยลูกกันแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็อีกเจ็ดวันนะครับเราจะมาดูใหม่นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ สวนทุเรียนนะครับเมื่อในเมื่อเราใช้ขั้วเหนียวไปแล้วแปดแปดแปดไปแล้วเนี่ยกับบวกแปดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามันจะดูความใหญ่กันนะครับต้นนี้นะครับดูไว้นะฮะนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ